Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความประหยัดน้ำมัน โดยยังคงจุดเด่นในเรื่องของความคุ้มค่าและราคาที่เข้าถึงได้ง่าย รูปลักษณ์ภายนอกถูกปรับให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าแบบ V-Motion โคมไฟหน้า เลดดีไซน์เฉียบคมและเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวทั่วทั้งคัน เพิ่มความพรีเมียมให้กับรถซีดานขนาดเล็กได้อย่างลงตัว ในด้านขุมพลัง Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Electronic ซี วี ที ที่เน้นความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะผู้ที่ขับรถในเมืองเป็นประจำ ภายในห้องโดยสารออกแบบให้กว้างขวางนั่งสบาย วัสดุตกแต่งดูดีมีระดับมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องเสียบ ยู เอส บี ครบครันทั้งด้านหน้าและหลังอีกทั้งยังมีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มกด และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล เบาะนั่งด้านหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระอีกด้วย ในด้านความปลอดภัย Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ให้มาครบถ้วนตามมาตรฐานยุคใหม่ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน และถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นในทุกเส้นทาง ราคาของ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทไทยถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ขับง่าย ประหยัดและมีอุปกรณ์ความปลอดภัยครบถ้วน ถ้าชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ Hey everyone, welcome back to เอส เค Auto Review แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ